เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้นะคะเช้าวันที่ 18 ธันวาคม 2567 นะคะ ตอนนี้นะคะเราเดินทางจากอุบลราชธานีมาถึงที่ปทุมธานีนะคะในเช้าวันนี้แล้วเรากำลังจะเตรียมตัวเดินทางไปที่ปปช.ที่กรุงเทพมหานครนะคะ พี่น้องเรานะคะก็ช่วยกันนะตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเตรียมตัวกันตั้งแต่ตี 4นะคะก็คือแล้วทำอาหารนะคะเพื่อที่จะไปส่งให้กับพี่น้องนะคะแล้วก็ไปให้กำลังใจปปช.นะคะ ในวันนี้นะคะก็เราจะรวมมวลกันนะคะ อีกสักครู่จะมีการเตรียมตัวออกแล้วนะคะอันนี้ทำอะไรคะพี่นุชคะ
มาเขียนป้ายค่ะ ให้กำลังใจปปช.กันค่ะ อา
เป็นยังไงบ้างคะพอเดินทางมาจากที่อุบลราชธานีนี่
เออ
เมื่อยไหม
เออ บ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้ทำลายไอ้ในเรื่องของการที่
อือฮึ
คือมันเป็นในเรื่องของการที่เรามีขวัญมีกำลังใจมีการที่เรารู้เป้าหมายของเราว่าเรามาเพื่ออะไร
อ่าฮะ
มาเพื่อให้กำลังใจปปช.เพราะฉะนั้นไอ้การที่นั่งรถมากันกี่ชั่วโมงต่อกี่ชั่วโมงของพวกเราไม่ได้มีผลอะไรกับเราเลย
ยังฮึกเหิมแข็งแรงเบิกบานอยู่
ใจ ใช่ ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อยนะคะวันนี้เราเดินทางนี้เราใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง
ใจเกินร้อย เมื่อวานนี้เราออกกันตอนกี่โมงเนาะ8 โมง
อ่าฮะ
ตอน 8 โมงก็มาถึงนี่สักประมาณเกือบๆทุ่มนึง
ทุ่มหนึ่งได้ไหม เกือบทุ่มหนึ่งนะคะ
ก็มากันแบบสบายๆแต่งะ
แล้วตื่นเช้ามาเนี่ยตี 4ก็ต้องมาทำกับข้าวกันแล้วนะคะแล้วพอหลังจากนั้นก็มาเขียนป้ายอีกนี่นะพี่น้องอันนี้คือการที่เรามาร่วมกันทำความดีนะคะ
อืม อืมใช่ อา
ก็
อืม
ไม่รู้จักความเด็ดความเหนื่อยนะคะนี่ค่ะนี่นะคะหยุดโกงนะคะหยุดทำลาย
อืม อา
สร้างอนาคตที่ยั่งยืน
ใช่
นี่นะคะเอาฝากกับพี่น้องประชาชนนะคะเผื่อบางคนยังไม่รู้ว่าเรามาทำอะไรกันพี่น้องพี่นุชช่วยฝากนิดนึงค่ะว่าเราจะไปทำอะไรกันที่ไหนอย่างไร
อา นี่แหละ อืม วันนี้เนาะเราก็เรียกว่าจากที่ปปชท่านรับเรื่องแล้วนะคะตรงนี้นะคะเสร็จแล้วในเรื่องของคดีของทักษิณเนาะชั้น14ตรงเนี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของการทุจริตการโกงกระบวนการยุติธรรมต่างๆเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ผลประโยชน์ไม่ต้องติดคุก ถึงแม้ว่าจะมีการลดโทษมาเหลือ1ปีแล้วก็ตามแต่คุณไม่ติดสักวันเดียวเนี่ย ตรงเนี้ยมันทำลายกระบวนการยุติธรรมของเราไปโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นคุณทำได้ คนอื่นก็ต้องทำได้ทำได้ ทำไมคนยากคนจนหรือคนอื่นเขาติดคุกอะแต่ทำไมคุณซึ่งเป็นผู้บริหารระดับประเทศชาติ
อือฮึ โกงแล้วโกงอีกโกงต่อไป
ไปเถอะ ใช่ คุณโกงไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีการสำนึกผิดตรงนั้นเนาะ
อืม
แล้วตรงนี้จะให้สังคมอยู่ได้อย่างสงบสุขได้อย่างไร เพราะฉะนั้นการที่เรามาทวงกระบวนการยุติธรรมคืนเนี่ยแหละค่ะเพื่อให้ประเทศชาติของเราได้อยู่อย่างยั่งยืนอยู่รอดปลอดภัยยั่งยืน
อือฮึ และสงบสุข
ใช่เป็นความสงบสุขของบ้านเมือง
อ่าฮะ
คุณจะโกงไปโกงในบ้านของคุณ โกงกันในครอบครัวของคุณน่ะลองดูซิว่ามันจะมีความสงบสุขในบ้านคุณไหม
อือฮึ
นี่คือประเทศชาติของทุกคน สำนึกผิดกับตัวกับใจถ้าเถอะยังไม่สาย
ค่ะ
อย่าให้รอต้องจบชีวิตไปก่อนถึงจะสำนึกได้ อย่ารอวันนั้นเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสาธุค่ะนี่นะคะก็ ในขบวนการนะคะเราก็ติดตามกันเป็นระยะระยะนะคะตอนนี้เนี่ยข้อมูลมาก็คือทางปปชเนี่ยได้มีมติที่จะสอบสวนไต่สวนต่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องมีหน้าที่ไปให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ปปชนะคะว่าคนดีนะคะเรายังอยู่ยืนหยัดยืนยันในฝ่ายของผู้ที่เป็นขวัญกำลังใจให้กับคนทำดีต่อไปนะคะอันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งที่เราเขียนให้กำลังใจนะคะว่าการทุจริตไม่มีวันชนะตราบใดที่เรายืนหยัดด้วยความกล้าหาญและความซื่อสัตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราไปเราก็คือเราจะไปให้กำลังใจกับทั้งเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ประชาชนที่กำลังรออยู่นะคะว่า ความยุติธรรมมีจริงค่ะแต่พวกเราต้องช่วยกันหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเราต้องช่วยกันถ้าเราไม่ช่วยกันบอกไปเลยนะคะว่าตอนนี้ประเทศชาติล่มจมแน่นอนนะคะเพราะว่าณขณะนี้เนี่ยก็เห็นอยู่แล้วว่าพื้นที่ต่างๆแล้วก็รวมทั้งกิจกรรมต่างๆหรือธุรกิจต่างๆในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าถูกลุกลาน คนถูก เลย์ออฟคนตกงานเยอะแล้วก็ในอนาคตจะเยอะกว่านี้เพราะฉะนั้นวิกฤตชาติเกิดขึ้นแน่นอนนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีทางแก้ไขถ้าเราช่วยกันเราต้องช่วยกันดำรงรักษาเซฟขบวนการยุติธรรมนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเดินทางนะคะจากที่ปทุมธานีนะคะไปที่ปปชนะคะไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่แล้วก็มีผู้นำหลายๆฝ่ายที่ห่วงใยบ้านเมืองนะคะ จะไปเจอกันที่นู่นเช่นเดียวกันนะคะแล้วเราเดินทางมาจากที่อุบลราชธานีนะคะเพื่อที่จะเดินทางเมื่อคืนนี้เรามาถึงเนี่ยเราใช้เวลาตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึงที่เนี่ย1 ทุ่มนะคะเราเคลื่อนตัวมาแล้วเราก็มาพักค้างที่นี่1 คืนแล้วเราเตรียมตัวที่จะเข้าไปที่ปปชนะคะเพื่อที่จะไปให้กำลังใจแล้วมีพี่น้องจากต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคใต้นะคะภาคเหนือเนี่ยมาแล้วเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ที่อุบลเนี่ยมาทางรถไฟอีกหนึ่ง รถไฟหนึ่งตู้นะคะเคลื่อนตัวกันมาแล้วนะคะ มาถึงตอนเช้านะคะพี่น้องท่านใดที่อยู่บริเวณโดยรอบปริมณฑลหรือกรุงเทพถ้าสามารถสละเวลาของท่านได้นะคะไปให้กำลังใจกันไปพูดคุยกันไปคบคุ้นกันว่าหมู่กลุ่มแบบนี้มีจริงๆในโลกนะคะพวกเราไม่มีการจัดจ้างนะคะพวกเรามากันด้วยใจจริงๆเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่นะคะมีกำลังใจมีขวัญกำลังใจในการที่จะทำหน้าที่ของ พิทักษ์กฎหมายพิทักษ์ขบวนการยุติธรรมนะคะให้เกิดความยุติธรรมแล้วก็ทำให้เกิดสิ่งที่ดีงามเกิดความสงบสุขในประเทศนะคะแล้วจะทำให้เราได้สิ่งดีๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องช่วยกันก็คือเรามาให้ข้อมูลกันอย่างนี้ค่ะแล้วก็มาช่วยกันนะคะดำรงซึ่งความ ยุติธรรมต่อไปนะคะ เวลาเราไม่ต้องรีบร้อนนะคะเราบอกว่า เย็นเรื่อยไปให้ไขความจริงนะคะออกไปเรื่อยๆให้หมดๆนะคะยิ่งเขาแสดง สิ่งที่ไม่ดีออกมาเราก็จะได้เห็นความจริงไปเรื่อยๆอันนี้นะคะให้เห็นบรรยากาศในรถนะคะ ตอนนี้เจริญธรรมทุกท่านค่ะ ค่ะขอบคุณทุกเสียงนะคะนี่นะคะก็มีพี่น้องเรานะคะที่เตรียมตัวไปนะคะโอ้โหนั่งกันแบบว่าชิวๆด้านในเลยนะทักทายหน่อยค่ะ นี่นะคะค่ะ เราจะไปกันที่ปปชนะคะได้พี่น้องเราก็เตรียมตัวไปนะคะแล้วก็จะมีเสบียงนะคะมีเสบียง พร้อมนะคะพร้อมทุกคนพร้อมเลยนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะตื่นตั้งแต่ตี 4กว่าเพื่อที่จะมาทำอาหารหนึ่งให้กับพี่น้องเราแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ให้กับพี่น้องที่กำลังจะเข้ามานะคะเรากำลังจะสมทบกันอีกหลายภาคส่วนนะคะเราไปเจอกันที่ปปชวันนี้นี่ต้องบอกเลยนะคะว่ามันเป็นอะไรที่คึกคักมากอ่ะทีนี้มาทางพี่เป็นเจ้าบ้างก็เริ่มทำกับพี่เป็นเจ้าคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างโอ้โหนี่อันนี้เป็นนักวิชาการปกตินี่เราจะต้องเร่งทำงานวิชาการเนาะ
ค่ะ
ทำไมเราถึงจะต้องคิดว่า เราจะต้องมา
ทำไมเราต้องมา
ใช่
คิดว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนไทยนะคะที่รักชาติรักแผ่นดินถ้าเกิดว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยต้องเสียหรือว่าไม่ยุติธรรมให้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยมวลชนคนดีจะเห็นได้ว่าพี่น้องเรามาทุกภาคส่วนเลยนะคะ
ค่ะ พร้อม พร้อมสู้พร้อมออกรบ
ไม่ใช่เฉพาะกองทัพธรรมหรือว่าพี่น้องจาก
ค่ะ
บุญนิยมหรือว่าจากอโศกนะคะแต่ว่าวันนี้พี่น้องมวลชนคนดีก็จะมารวมพลังกันนะคะที่จะมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่องค์กรอิสระนะคะวันนี้เราไปปปชค่ะไม่ว่าหน่วยงานไหนนะคะถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเราก็จะไปให้กำลังใจนะคะซึ่ง การที่หน่วยงานที่ทำหน้าที่ของตัวเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนี่แหละจะปกป้องผลประโยชน์ของชาติของแผ่นดินเพื่อให้พี่น้องประชาชนจริงๆนะคะไม่ได้ตกไปอยู่ในของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งค่ะพี่เอมจะเห็นได้ว่าพี่น้องของเรา
ค่ะ
มีพลังนะคะมากันเยอะเลยทีเดียวค่ะแต่ละท่านโอ้โห
ใช่ ก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวเขาจะเตรียมตัวขึ้นรถละ
ค่ะ
เราจะต้องจูงมือพิธีกรร่วมของเราไปนะคะแล้วเราไปสัมภาษณ์เพราะว่านี้มีพี่น้องจากภาคเหนือมาด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มีพี่น้องจากภาคเหนือมาจาก เธอเรียกว่าที่ไหนนะ
ภูผาฟ้าน้ำค่ะแล้วก็บางส่วนก็อยู่ที่สถานที่ของตัวเองนะคะแต่วันนี้เราก็มารวมพลังกันค่ะค่ะ
ภูผาฟ้าน้ำนะ มาจาก ค่ะ เดี๋ยวนะคะเอ๊ะคุยกับใครดีหนอรถคันนี้พอมีใครจะให้เราคุยบ้างอ๋อเจริญธรรมค่ะไลฟ์สดอยู่นะ
นี่เจริญธรรมทุกท่านค่ะ
คุยกับใครได้เอ่ยคุยกับดินแสงธรรมแล้วกันนะอยู่ด้านหน้า
เจริญธรรมทุกท่านค่ะ
<laughs> เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
อ้าวพอดีว่าเราได้เคลื่อนตัววันนี้เราจะไปปปช
ใช่ค่ะ
ทำไมพี่น้องเราถึงต้องเดินทางมาจากภาคเหนืออยากจะฝากอะไรกับพี่น้องบ้าง
<chuckles> ก็เราก็ติดตามข่าวอยู่นะคะว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในบ้านในเมือง ก็รู้สึกว่าอยากไปให้กำลังใจปปช
อือฮึ
ที่เขาได้ตัดสินใจกล้าทำดีกล้าตัดสินใจ ถูกต้องอย่างนี้ค่ะเราก็จะไปสนับสนุนไปเชียร์ค่ะ
เชียร์ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะทางด้านนู้นบ้างไหนๆนานๆลงมาจากจังหวัดอะไรคะ
ค่ะมาจากเชียงใหม่ค่ะ
มาจากเชียงใหม่แล้วทำไมนี่เป็นสายนักวิชาการหมดเลยนะคือกำลังเรียนป.เอกกันอยู่นะคะแล้วทำไมเราถึงจะต้องลงมากัน
อ๋อก็คือก็ระบอบประชาธิปไตยเนาะแปลว่าประชาชนก็คือ เราไม่ได้มีหน้าที่แค่เลือกตั้งเนาะเพราะฉะนั้นคือเราก็ติดตามเหตุการณ์บ้านเมืองว่ามีอะไรเกิดขึ้นนี่เราเห็นสิ่งที่เอ๊ะดูเหมือนมันจะส่อไปทางที่จะไม่ยุติธรรมเนี่ยเราประชาชนก็ต้อง มาให้กำลังใจเนาะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในหน่วยงานต่างๆไม่งั้นเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีกำลังใจนะคะถ้าไม่มีประชาชนหนุนว่าจะต้องทำสิ่งที่ถูกต้องนะเรามายืนยันว่า ให้คนในประเทศมั่นใจให้เจ้าหน้าที่มั่นใจให้ผู้คนที่เกี่ยวข้องมั่นใจว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยก็จะได้รับแรงสนับสนุนจากประชาชนแต่ถ้าคุณทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องประชาชนก็จะไม่เอาด้วยกับคุณนะคะ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะทางนี้ด้านนี้บ้างเนาะอันนี้นะคะเห็นป้ายนิดนึงน่าสนใจจะไปบอกให้เขาอ่านทุกข์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่กำลังเรียนกันอยู่
อ๋อกำลังเรียนกันอยู่นะคิดว่าจะให้ทางรัฐบาลอ่านทุกข์นะว่าเอ๊ะไอสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมีทุกข์อยู่นะ
เรียน
ใช่ค่ะนี่มาเจออีกท่านหนึ่งค่ะ
แล้วจะทำ ค่ะน้องโอเนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็ที่ลงมานะคะ ก็มาจากเชียงใหม่ค่ะ ก็รู้สึกว่า ระบบการปกครองหรือการเมืองของเราเนี่ย ตอนเนี้ยไม่ยุติธรรมเนาะ มีผู้มีอำนาจคืออยู่เบื้องหลังอะค่ะ เราก็เลยมาให้กำลังใจฝ่ายที่เป็นฝ่ายอิสระที่จะทำให้บ้านเมืองปกครองไปด้วยความยุติธรรมค่ะพี่
โอ้ยอดเยี่ยมขอบคุณค่ะเห็นไหมคะเดินทางมาใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ
กี่ชั่วโมงเนี่ยพี่ 12 ชั่วโมง
12ชั่วโมงนะคะเห็นไหมคะ12ชั่วโมงอันมีค่าของชาตินะคะเรายินดีนะคะยินดีอ้าววันนี้แม่การบ้างแม่การนี่มาจาก
ใช่ค่ะ ค่ะนี่ลงจากดอยเลยค่ะ
ดอยเลยนะบอกปกตินี่จะห่
<laughs> จากภูผาฟ้าน้ำ
วงอะไรนะห่วงบ้านห่วงดอยวันนี้ทำไมลงมาได้
ห่วง
ของจริงค่ะ เรียนทำค่ะ มาเพราะว่า ชาติสำคัญกว่าอย่างอื่นค่ะ
อือฮึ
มาเป็นกำลังใจให้ปปชค่ะ
คือถ้าเกิดว่าไม่มีชาตินี่ดอยก็ไม่อยู่ได้อยู่ไม่ได้อีก
คิดว่า ใช่อยู่ไม่ได้เขาจะไปเผาดอยเหมือนกันค่ะ
เออ
ก็เลยว่างานสำคัญควรจะมาค่ะ วันนี้นะคะ สาธุค่ะ
สาธุสาธุนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นทีมภาคเหนือนะคะเดี๋ยวเราจะมีอีกคนหนึ่งอยู่ด้านหน้านะ
ค่ะค่ะแม่การ ใช่ค่ะ นี่ต้องไปหา
เป็น พลขับนะคะ
ใช่ค่ะ
พลขับอ๋ออันนี้เขาก็เรียนปทีมนี้เป็นทีมเรียนปเอกทั้งทีมแล้วบางคนจบด็อกเตอร์แล้วนะคะ
ใช่ค่ะพี่น้องทีมปอเอกค่ะนี่เจริญธรรม
อ้าวเจริญธรรมค่ะโอ้โหนี่พลขับมาจากเชียงใหม่
ใช่ค่ะมาจากเชียงใหม่
เป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าฮึกเหิมไหม
ฮึกเหิมฮึกเหิมค่ะ
ยังไงเอ่ย
วันนี้ค่ะวันนี้เราจะมาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็ข้าราชการทุกท่านค่ะอยากจะบอกมากเลยนะคะว่า
อือ
you never walk alone ค่ะนะคะวันนี้นะคะเรามากันเป็นทีมเลยนะคะทั่วทุกสารทิศของเมืองไทยเลยค่ะเพื่อที่จะมาให้กำลังใจทุกท่านนะคะที่
อ๋อ
ทำความดีเพื่อบ้านเมืองนะคะ
อ่า
คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะเรามาเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะแล้วก็เราเชื่อผลของกรรมด้วยนะคะว่า ใครทำอะไรไว้ก็ย่อมได้รับผลเช่นนั้นแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำดีค่ะเราก็ได้ดีนะคะใครทำชั่วเขาก็ได้ชั่วเช่นนั้นนะคะแต่เราไม่ได้เชื่อผลของกรรมเฉยๆนะคะเราก็อันไหนที่เราทำดีได้เราก็มาทำวันนี้เราก็มาร่วมมารวมให้กำลังใจพี่น้องทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจกันนะคะสู้ๆค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะพี่นัทนี่เตรียมความพร้อมแล้วนะคะพี่เอมค่ะวันนี้
อนุโมทนานะคะนี่ค่ะ ก็ ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวเราทางด้านนี้เขาก็จะเตรียมไปอีกรถคันหนึ่งนะคะโอ้ดูสิพี่น้องเรานี่เตรียมพร้อมมากเลยเตรียมจะขึ้นรถเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนักรบนักรบนะคะ <chuckles> ค่ะนี่ <chuckles>
นักรบพร้อมรบจริงๆนะคะ ฝั่งนี้นะคะที่เราอยู่ที่สวนป่านาบุญสาตอนนี้เช้าวันนี้อเล็ก
ค่ะ เป็นยังไงคะอเล็ก
เป็นยังไงบ้างเชิญชวนนิดนึง
อ้าวเชิญชวนนะครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะ วันนี้เราจะไป ที่ปปช. ไปให้กำลังใจกับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ให้ทำหน้าที่ของท่านอย่าง
ซื่อสัตย์ยุติธรรม
ยุติธรรม ซื่อสัตย์ยุติธรรมนะเราก็ไปให้กำลังใจกันนะไปให้กำลังใจคนดีได้ทำหน้าที่ในการที่จะดำเนินคดีต่างๆ ด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมครับผม พี่น้องท่านใดที่ว่างๆก็ออกกันมานะครับ
ครับ
มาช่วยกันนะครับ เราจะไปให้กำลังใจคนดีให้ท่านทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะจะเห็นได้ว่ามวลชนคนดีนะคะพร้อมที่จะให้กำลังใจหน่วยงานที่ทำหน้าที่ของตัวเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะท่านไม่ได้สู้อย่างเดียวดายนะคะพวกเราหลายภาคส่วนค่ะก็ส่งกำลังใจนะคะวันนี้เราก็จะไปให้กำลังใจถึงที่เลยนะคะพี่เอ็ม
ค่ะตอนนี้ ใช่ ค่ะใช่วันนี้เรานะคะเราเตรียมพร้อมไปเขาเรียกว่าไปเคลียร์พื้นที่ก่อน
ค่ะ ใช
เรานัดเจอกัน
่
11 โมง
11ค่ะ
แต่ว่าเราไปเตรียมให้กำลังใจพี่น้องเพราะว่ามีพี่น้องบางส่วนเนี่ยคือเขาเดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วเดี๋ยวจะไปรวมมวลกันที่ปปช.นะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะปปชสนามบินน้ำนะคะไปเจอกันค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดนะคะมาเจอกันได้นะคะอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งเป็นกำลังใจให้กันและกัน
ค่ะ ค่ะ
แค่พูดแล้วก็ขนลุกแล้วอ่ะพี่จันเจ้าเพราะว่าการที่เราได้มานานๆนะต้องบอกเลยนะว่าถ้าไม่มีเหตุเราก็จะไม่ได้เจอกันนะพี่น้องเราเนี่ยต่างคนต่างที่มีภารกิจกันมากมาย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราอยู่ที่อุบลราชธานีเนาะแล้วก็พี่น้องทางเหนือพี่น้องทางใต้เนี่ยก็เรียกว่ามาพบปะพี่น้องพบปะสังสรรค์ให้กำลังใจ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะได้มาพบปะมวลหมู่คนดีเนี่ยมันสดชื่น
ใช่ค่ะใช่
นะคะแล้วก็อย่างน้อยๆเนี่ยทางเจ้าหน้าที่นะคะที่เป็นคนดีที่อยากจะเขาเรียกว่าปกป้องประเทศชาติแบบเราแต่พูดก็เยอะก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในเราก็เข้าใจนะอยู่ในหน้าที่การงานเนี่ยถูกใช้อำนาจมืดในการที่จะ
ค่ะ
บังคับหรือว่าขู่เข็นหรือว่าแม้กระทั่งจะเขาเรียกว่า ให้เงินเปลี่ยนแปลงซึ่งเขาอาจจะไม่ได้อยากทำหรอกแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะคะวันนี้นะคะบอกไปเลยนะคะว่าขอให้ท่านทำหน้าที่ที่ความซื่อสัตย์สุจริตพวกเราจะยืนหยัดยืนยันเคียงข้างท่านอยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
ในทุกที่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสู้ไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะมวลชนคนดีทุกภาคส่วนค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ต้องออกมารวมพลังกันนะคะอย่าให้เสียงของท่านเป็นเสียงที่เงียบนะคะต้องออกมากันเยอะๆนะคะท่านใดสะดวกมาเจอกันวันนี้นะคะ 11 นาฬิกาค่ะสามัคคีคือพลังนะคะ ในการรักษากระบวนการยุติธรรมนะคะเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินของเราค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็ตอนนี้เราก็ขออนุญาตจบไลฟ์เพราะเดี๋ยวเราจะเดินทางเดี๋ยวเราไปถึงที่นู่นเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ
นำกิจกรรมนะคะการเคลื่อนไหวแจ้งสู่พี่น้องเป็นระยะระยะนะคะท่านใดถ้าเกิดว่าสะดวกมานะคะแต่ถ้าเกิดไม่สะดวกมาก็ดูทางบ้านก็ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะกดไลค์ไปแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ
ใช่แล้วก็ส่งไปให้กับพี่น้อง
ค่ะ
เพื่อนฝูงได้ดูกันเยอะๆนะคะอย่างน้อยๆเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
นี่โอเคปิดไลฟ์แล้วนะ
จ้ะ
ปิดตรงไหนนะอ๋อปิดตรงนี้